โอ้โห พี่พับพียิงใหญ่เลย
แปะแปะ
เรียกใครเรียกใคร
สไปเดอร์แมน
อันอยากเรียกใคร
โอ้โห โอ้โห หลานใครเนี่ยสไปเดอร์แมน
ดูสิลูกตัวเองทำสวยไหม
เอาไปแปะ
ไม่สวยนะ
ไปแปะกับไอวานะ
เออ เออ โอ้อะไร
โอ้
วันนี้เป็นสโนไวท์นะคะ
แต่รักดี
ไหนสโนไวท์เดินหน่อยได้ไหม
อะไรของเรา
เดินหน่อย เดินหน่อยเดินหน่อย
โอ้ยอุ้ย
เดินหน่อย
อุ้ย
ยิงใหญ่
ไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะพี่ธีคนไหนนะน้องพีคนไหนนะใครรู้บ้าง
นี่ไม่เคย
นี่ ไหนโพสท่าสไปเดอร์แมนให้มันมีดูสิ
แต่งคอสเพลย์เต็มบ้าน นี่คอสเพลย์เป็นเจ้าหญิง
สโนไวท์
สโนไวท์ วันนั้นคอสเพลย์เป็นซูเปอร์ฮีโร่ ทั้งหมดล้วนมาจากดิสนีย์ ค่ายดิสนีย์ทั้งนั้น
จับปูได้
ว่าไงสาวน้อยสโนไวท์
มามีไม่เป็นสไปเดอร์แมนแล้วก็เปิดให้แฟนนี้ยายเขาติดกระจกเลย
โอ้เหรอไปเช็ดเลยสกปรกแล้วเนี่ย ทำความสะอาดด้วยนะสไปเดอร์แมน
เช็ดด้วยนะ
ไม่ใช่สไปเดอร์แมนก็ไม่ดีนะเอาไว้จับดื้อ
หรอ
สไปเดอร์แมนก็เป็นคนดี
เนาะสไปเดอร์แมนเป็นเด็กดีเหรอ
เขาไม่ได้วอช จากในอเมริกาเขาก็เป็นคนดี
อ๋อ
จริงไหมเขาบอกว่า
ไอ้ตัวอะไร
เลเตอร์เอ
Letter A อ๋อ Letter A แล้วสไปเดอร์แมนเป็น letter อะไรลูก
ไม่มีเลเตอร์
ร้องแล้วอุ้ยร้อง
ว้าว อุ้ยนี่มัน ใครอะ
ดี
พี่ธีเหรอ
อุ้ย
เอาบันไดปะ
อุ้ย
อุ้ยหนูแท้อะไรอะลูกนะสโนไวท์แท้อะไร
ยังไม่ที่ปากค่ะ ไปแล้วนะไปแล้วนะ
เอ้ามีคนส่งดาวให้ คุณซานาวคุณทานไทยชนก